ขอจำเริญพร ญาติโยมและสาธุชนทั้งหลาย วันนี้อาตมาภาพ จะได้ บรรยายเรื่องปล่อยวางได้ ใจเรานั้นเบาสบาย ความทุกข์นั้น ไม่ได้อยู่ที่ว่า มีอะไรเกิดขึ้นกับตัวเรา แต่อยู่ที่ว่า เรา มีท่าที รู้สึกอย่างไรกับมันต่างหาก แม้มีปัญหาจะหนัก แต่ถ้าเริ่ม ต้นจากการยอมรับมัน ว่ามันเป็นความจริง ที่เกิดขึ้นแล้ว ไม่ปฏิเสธผลักไส หรือด่าชะตากรรม จงตั้งสติ ให้ได้ แล้วหาทางออกแก้ไข แต่ขณะที่มันยังไม่หายไปไหน ก็ต้องเรียนรู้ ที่จะอยู่กับมันได้ ไม่ต้องหวนนึกถึงอดีต อันผาสุก หรือปรุงแต่งอนาคต ไปในทางเส้นทางที่เลวร้าย ขณะเดียวกัน ก็ไม่หมกมุ่น อยู่กับปัญหา หากท่านสาธุชนและญาติโยมทั้งหลาย หากท่านปล่อยวางลงบ้าง ความสุขนั้น ก็คงจะหาได้ไม่ยาก มิฉะนั้นแล้ว เราก็ไม่รักสุข และไม่เกลียดที่จะทุกข์ แม้เรา จะรักความสุข มากมายเพียงใด ความสุข ก็หาได้รักเราไม่ วันดีคืนดี ความสุขก็จะจากเราไป ถึงจะกลับมาใหม่ มันก็อยู่กับเราไม่นาน มิฉะนั้นแล้วท่านสาธุชน และญาติโยมทั้งหลาย ในการที่เราให้อภัย กันซึ่งกันและกัน ไม่ใช่เป็นการให้โอกาสผู้อื่นเท่านั้น แต่เป็นโอกาสให้ตัวเราเองด้วย เพื่อจะได้ไม่ต้องทุกข์ใจ เพราะถูกไฟแห่งความโกรธมาเผาผลาญ เผาผลาญในจิตใจของเรา ไม่มีสิ่งใด ทุกข์ร้อน เท่ากับความทุกข์ หรือว่ากระทำความชั่ว และไม่มีสิ่งใด มีความสุข เท่าทำความดี และสร้างบุญสร้างทานให้แก่ตัวเราเอง ไม่มีฝนที่ไหน จะตกตลอดกาล และที่ไหน จะแห้งไปตลอดกาล เช่นนั้น ก็จะไม่มีทุกข์ที่ไหน จะอยู่กับเราตลอดกาล เพราะว่า ไม่มีสิ่งใด จะจีรังยั่งยืนและตลอดไป สิ่งใดก็ตาม ที่ท่านทำไว้ ทั้งดีและร้าย ล้วนมันจะส่งผล กลับมาหาคนทำ ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ ก็คือกฎของธรรมชาติ ที่เรียกกันว่า กฎแห่งกรรม อย่าพยายาม ทำตัวเป็นเจ้าของใคร เพราะสิ่งที่เราจะเป็นเจ้าของได้ ก็มีเพียงลมหายใจเราเท่านั้น และตัวของเราเองเท่านั้น จงอย่านำชีวิต ที่ดีงาม ของเราไป ฝากไว้กับคำพูด หรือการกระทำ ของผู้อื่น เพราะว่า จะทำให้เรา ไม่สามารถทำความดี ได้อีกต่อไป ถ้าเราฟังคนอื่นเขามาก จิตใจ เราจะลวนเล คำว่าเขาว่ามา นั้นไม่มีในโลกหรอก ท่านสาธุชน และญาติโยมทั้งหลาย เพราะว่ามันไม่มีตัวตน ตัวของเราต่างหาก ที่มีตัวตน ถ้าตัวของเราเป็นคนดี และมีศีลธรรม มาเป็นเพื่อนกับเราไม่ได้ จงอยู่คนเดียว โดยมีสติ ที่เป็นเพื่อนก็แล้วกัน และ ให้ใช้แสงสว่าง ทำส่องสว่าง เพื่อนำทาง ของตัวเรา ไปจนตลอดชีวิต ให้ธรรมะ ให้พระพุทธศาสนา จงเป็นนำทางให้กับเราเอง การมีชีวิต อยู่และชื่นชม ในขณะปัจจุบันนี้ ก็คือความสุข ที่วิเศษที่สุด ของชีวิต ส่วนอดีต และอนาคตนั้น มันก็เป็นเพียงภาพมายา ที่เรายังไปไม่ถึง ตัวเราจะไปถึงหรือเปล่า เพราะว่าโลกนี้ และชีวิตนี้ ไม่มีอะไรที่แน่นอน ท่านสาธุชนทั้งหลาย ญาติโยมทั้งหลาย ตัวเราเอง ก็ไม่มีอะไรที่แน่นอน เพราะว่า เราก็เวียนว่ายตายเกิด กันอยู่อย่างนี้ มานานแล้วไม่ใช่เหรอ ถึงเราจะสุข ถึงเราจะทุกข์ มันก็เป็นอย่างนี้ มาหลายภพ และมาหลายชาติแล้ว อย่าโศกเศร้า เสียใจ ไม่ว่าเราจะหวงสิ่งของ ทรัพย์สมบัติทั้งหลาย หรือสามีภรรยา หึงหวงกัน มันก็ล้วนเป็นบ่วง แห่งความทุกข์ทั้งนั้น จงอย่าไปอะไรในอดีต ไม่ไปเพ้อเจ้อในอนาคต จิตใจจดจ่อ กับปัจจุบันดีกว่า ที่เป็นคำสอน ของท่านพุทธะ ที่สุดแห่งชัยชนะ มิใช่อื่นไกล สิ่งที่ควร ตัวเราจะเอาชนะ ก็คือตัวของเราเอง จิตใจตัวเราเอง จิตใจ ของเราเอง ไม่คิดฟุ้งซ่าน จิตใจ ไม่คิดกังวล จิตใจไม่สับสน จิตใจไม่ดิ้นรน จิตก็ไม่ตก จิตก็ไม่เครียด ถ้าจิตใจเรา มีธรรมะ อยู่ในจิตใจ เวลาเกิดมีภัย จะไม่ไปโทษสิ่งใด นอกจากแก้ไข ภายในจิตใจ ในตัวของเราเอง ปิดปากให้ดี ก็คือปาก ใช้ให้มาก ก็คือสมอง กรองให้ชัวร์ ฟังให้ชัด ก็คือหู ใช้พละกำลังใช้ร่างกาย ให้เป็นประโยชน์ ยกให้สูงที่สุด ก็คือใจ บาป หรือกรรม ที่เราได้ทำแล้ว มันก็ไม่หายไปไหน มันจะต้องแสดงผล วันใดวันหนึ่ง จะช้าหรือเร็ว ก็เท่านั้นเอง บุญหรือบาป ที่เรากระทำว่า อันไหนมันจะมาก อันไหนมันจะน้อยกว่ากัน ส่วนไหนที่มีกำลังมากกว่ากัน อย่าคาดหวังใดๆ ให้ตัวเรานั้นเป็นทุกข์ เมื่อเราทำความดี ปล่อยวางบ้างเป็นบางอย่าง แล้วตัวเราก็จะเป็นสุขใจ และสบายใจ เท่านั้นก็พอแล้ว ท่านสาธุชนทั้งหลายญาติโยมทั้งหลาย คนเราทุกคน จงอย่าดูถูกตัวเราเอง ว่าตัวเราไม่เก่ง เพราะว่าที่อยู่มาถึงทุกวันนี้ ตัวเราเองก็เก่งที่สุดแล้ว จงอย่าลืมให้กำลังใจตัวของเราเอง คิดและพูด และทำแต่สิ่งดีๆ แล้วสิ่งดีๆนั้น ก็จะย้อนมาหาตัวเราเอง ยอมรับกับสิ่งที่เป็นอยู่ พอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ ปล่อยวางกับสิ่งที่ผ่านไป ศรัทธาเชื่อมั่นในสิ่งที่จะเกิดขึ้น พอใจในสิ่งที่มีอยู่ก็พอแล้ว อย่าเป็นคนเก่งที่แล้งน้ำใจ แต่จงเป็นคนธรรมดา ที่มีน้ำใจ และไม่เห็นแก่ตัว คนบางคนโชคดี ที่มีผู้คนอื่นคอยช่วยเหลือเกื้อกูล แต่คนบางคนโชคดีกว่า ที่สามารถช่วยเหลือตัวเอง และเกื้อกูลตัวเอง และช่วยเหลือผู้อื่นได้ท่านสาธุชนทั้งหลาย ถึงคนเราจะเกิดมาหน้าตาดี มันก็จะอยู่กับเราแค่ครึ่งชีวิต สมองดี จะอยู่กับเราค่อนชีวิต แต่ว่าความดีและบุญกุศล จะอยู่กับเราตลอดชีวิตในชาตินี้ กรรมดีและกรรมชั่ว จะอยู่กับเราทุกภพทุกชาติ ธรรมะเปรียบเสมือนแสงสว่างดวงประทีป หากเราเก็บ เอาไว้ ไม่คิดจะนำมาใช้ ในเวลา ตัวเรามืดมิด หรือว่าในยามมืดมิด หรือว่า ตัวเรายามมีทุกข์ ย่อมไม่มีทางให้พบกับแสงสว่างได้ ท่านสาธุชนและญาติโยมทั้งหลายผู้ปฏิบัติแสวงบุญทั้งหลาย ถ้าท่านทั้งหลาย ฟังเฉยๆแล้วไม่คิดจะทำ ฟังแล้วก็วางทิ้ง ปล่อยทิ้ง คนเรามักจะเป็นเช่นนี้เสมอ ท่านลองทำดูก่อนเถิด ดีกว่า ฟังแล้วผ่านไป ก็เปรียบเสมือนว่า หายใจไปวันๆอยู่ไปวันๆทำไปวันๆ ไม่ต้องทำดีเกินใคร ถ้าเราปฏิบัติ แล้วลองทำดู เพียงทำให้ดีกว่าเมื่อวาน ให้ได้ ก็นับว่าดีที่สุดแล้ว ท่านสาธุชนทั้งหลาย ความสุข ที่เรามี อยู่ในทุกวันนี้ ก็ดีที่สุดแล้ว คนเรามักทุกข์ เพราะจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ยังไม่มี หรือว่าอาลัยในสิ่งที่สูญเสียไป อาตมาภาพ ก็ขอบรรยายชีวิตจริงของคนเรา พอคร่าวๆไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอให้สาธุชนและญาติโยมทั้งหลาย จงมีแต่ความสุขและความเจริญ คิดมุ่งมั่น สิ่งใด ปรารถนาสิ่งใด ก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลาย และผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายผู้แสวงบุญ จงพบแต่ความสำเร็จ และความเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป ขอจำเริญพร